ก็สละเวลานิดนึงก็ได้ดูน็อตดู เนี่ย นี่มันรถผมนี่ โอ้โห แช่ชึมเห็นไหมดูคุณดูนิ้วผม ไง ก็เดี๋ยวนี้เขาแบบหูอะไรอะไรเขาก็ล้อ forged ล้อ forged กันหมดเลยอะครับ สวัสดีครับ เนี่ยคลิปที่แล้ว Cybertruck เพิ่งลงไปนี่โอ้โหหลายคนนี่คิดถึงผมมากนะครับ ผมก็เลยก็แบบ ก็แบบสละเวลานิดนึงก็ได้ นะมาออกช่องของตัวเองซะหน่อย <laughs> มากลับมาแล้วนะครับ คุณดูคลิปยังเนี่ย Cybertruck ถ้ายังไม่ดูไปกดดูก่อนนะ ผมบอกเลยว่า อันนั้นนี่คือแบบต้องบอกว่าผมเพิ่งเข้าใจการใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่า mainstream influencer เหมือนแบบอูสปินนายเพื่อนผม คือบินไปว่าไปถ่ายรีวิวแล้วกลับมาเลย โอ้โหแบบสุดยอดเลยนะนี่ผมทำเพื่อทุกคนเลยนะใช่ไหมนี่ผมบินไปทั้งหมดกี่วันเอง
เดือนกว่า
<laughs> อยากรู้เหมือนกันว่าเวลาที่เขาแบบเชิญแบบบินไปต่างประเทศแล้วแบบไปถ่ายคลิปแล้วกลับมาเลยนะครับ เหมือนคุณอู๋เนี่ยน่าจะเหนื่อยนะ เพราะว่าของผมเนี่ยบินไปตั้งนานนะครับ ถ่ายคลิปก็แป๊บเดียวนะ ยังเหนื่อยเลยนะฮะไม่เป็นไรวันนี้เราพาทุกคนนะเยี่ยมชม Full Function เดี๋ยวก่อนไปข้างในไปทางนู้นก่อนดีไหมไหนๆอยู่ข้างนอกแล้วดีไหมก่อนจะเข้าไปดู Full Function เราก็แวะไปหา Film Factory ก่อนนะฮะ Film Factory เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องฟิล์มสีนี่คืออันดับหนึ่งละอันดับหนึ่งละผมก็เลยหยุดรับงานไปช่วงหนึ่งเพราะว่าการเป็นที่หนึ่งมันเหนื่อยนะยิ่งสูงยิ่งหนาว เวลาตอนนี้เวลาลูกค้าโทรมาก็บอกว่ายังไม่มีคิวนะฮะเพื่อให้ทีมงานได้พักผ่อนกันบ้างนะครับเพราะอย่างที่เราบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญของเรานะครับแต่เป็นเรื่องใหญ่ <laughs> เป็นเรื่องใหญ่เลยนะแซวเล่นแซวเล่นนะฮะแต่ว่ามีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆต้องบอกว่าอยากพามาดูคันนี้ คันนี้คือ 34 นะฮะที่ restore ไปแล้วนะฮะทั้งคันนะครับโดย Full Function นะครับแล้วเราก็จัดการนะฮะลงแรปใสนะฮะรอบคันนี่คือคุณบางคนยังงงเฮ้ยรถญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเอามาแรปใสอย่างงี้เหรอ ที่เรียกว่ารถญี่ปุ่นคันเกือบ20 ล้านนะ เกือบ20 ล้านนะไม่ธรรมดานะฮะแน่นอนว่าอันนี้เราก็ลงฟิล์มใสแบบต้องเรียกว่าปราณีตสุดๆนะฮะปราณีตแบบสุดๆนะฮะต้องค่อยๆค่อยๆไปที่โอ้โห ผมอยากให้คุณดูงานแบบว่า restore รถที่เราแม่งเป็นยังไงคุณดูเลย ดูเลยดูน็อตเลย ดูน็อตดู เนี่ย กิ๊บนี่เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะสั่งใหม่ทุกตัวนะกิ๊บสายไฟสั่งใหม่หมดนะครับ restore ใหม่บางอันไม่ได้สั่งก็ recondition นะครับ อันนี้ Tiffany Blue นะครับเข้ามาเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะฮะ นี่คือ แรปรถไป 1 ปีกว่า ค่อยเอามาเก็บงาน ก็เก็บให้ ไม่เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ ไม่ได้ขับเขาเอาไปเขาก็ไปจอดไว้นะฮะก็มาเก็บงานนิดๆหน่อยๆเองนะครับด้านในมีแบบฟิล์มกระด้งกระเด้งบ้างนิดหน่อยก็เอามาเก็บนะฮะคันนี้นี่สวยมากนะ 458 นะครับทำเป็น Tiffany Blue นะฮะบอกเลยว่า โอ้โห นี่ตอนนี้น้องชายก็เปิดโชว์รูมนะครับ ขายรถมือ 2 อยู่ด้วยนะครับ ฝากไปติดตามน้องแคนนอนด้วยนะ อันนี้ก็ เรียกว่า co กันนะฮะ ตลาดยุคนี้ต้องบอกว่าเป็นยุคของยุคสมัยของการ partner นะครับ เป็นวันนี้คุณจะมาแข็งแกร่งแต่โดดเดี่ยวน่าจะอยู่ยากนะครับ ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับทำงานธุรกิจใกล้เคียงกันนะครับ ถ้ายังพอไปกันได้ พอ co กันได้ ถ้าไม่ได้ขาย product เหมือนกันซะทีเดียวก็พอจะแบบ co กันได้นะฮะก็เดี๋ยวรอดูนะครับเผื่อมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆกับน้องแคนนอนฝากไปติดตามน้องแคนนอนด้วยนะครับที่ช่องเขาอ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไป Full Function อะไรนะ
มันมีอีกสองคันอยากให้รีวิวพี่ Urus กับ Ferrari
อ๋อ มัน basic ไง มัน basic มาแล้วคิดว่าคนแบบไม่ได้อยากดูขนาดนั้นก็เลยแบบ เอออ่ะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจัดให้นะคราวหน้าจัดให้ ผมว่าคนชอบดูรถใหม่ๆนะรถอย่างอุลงอุรุสมันก็เมืองไทยมันก็มีแบบเยอะแยะใช่ไหมผมไปจองไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยว Hummer EV เดี๋ยวรอบหน้าผมแบบเอามารีวิวให้ดู ต้องบอกว่าเดี๋ยวพาทุกคนนะฮะมาแบบพาชม Full Function นะเหมือนทุกๆวัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเหมือนพาตัวเองมาชมไปด้วย โอ้ นี่มันรถผมนี่ โอ้โห ซูบารุนะครับ คันนี้เนี่ยนะ ต้องบอกว่า รักมากนะครับ2ประตูโป่ง WRX นะฮะไม่ให้โป่ง 22 ปีนะ ของผมโป่งแบบโคตรโป่งโป่งแบบโคตรโป่งนะ มันหายไปไหนมาวะ ไปงานโตฟุยะมา แล้วหายไปนานเลยนะครับ คันนี้นะบอกเลยว่า โอ้โห คิดถึงคิดถึง ขอเข้าไปนั่งหน่อย โอ้โห ขอสตาร์ทสักชึ่มได้ไหม ฟังเสียงหน่อยไม่ได้ยินเสียงนานแล้ว คิดถึงมากครับ โอ้โห เกือบลืม แม่งเป็นรถที่ปรับเบาะยากไอ้เหี้ยต้องดึงพร้อมกัน อ่ะ โอ้โห แช่ชึ่ม ให้ warm ก่อนนิดนึง โอ้โห ไหนๆสตาร์ทแล้วสัก 5 นาทีแล้วกันให้มัน warm ๆหน่อยนะครับ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย S2000 Turbo นะครับ พูดจริง ๆ นะ อยากทำท่อพวกนี้ใหม่ <laughs> ไม่สวย อยากดัดใหม่อีกสักรอบหนึ่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อยากแบบ เดี๋ยวคิดใหม่ก่อนนะ อันนี้นี่ลองเรียกว่าใส่ของไปเต็มเลยนะ แต่ว่าบางที ใส่ไปเต็มแต่มันยังไม่สวยเดี๋ยวเราต้องคิดใหม่ว่าจะทำยังไง เฮ้ย โอ้อันนี้คือ อย่าบอกนะว่ามาห้อยนี้แล้วคือ จะมา restore ใหม่ทั้งคัน เห็นไหมคนชอบถามมาว่ารับ service ไหมนะครับรถนี่รถบ้านทั่วไปอย่างนี้นะฮะ คือต้องบอกว่าทำหมดครับทำหมดนะอุ้ยตัวนี้นะ Mitsubishi Evo ที่คุณเห็นอยู่นะฮะ Generation 456 เขาจะได้เรียกว่า Mitsu Type Benz ถ้าใครเคยได้ยินนี่คือนี้เลย คือ Type Benz อันนี้ รถเบนซ์ C Class ตัวนี้ออกมาครั้งแรกนี่ต้องบอกว่าเปลี่ยนศักราชความเป็นรถเบนซ์ไปเลยเพราะว่าก่อนหน้านี่คือโรงจำปา ถ้าใครไม่รู้จัก คือจะเป็นเบนซ์ E Class รุ่นแบบไฟท้ายแบบแบนๆอย่างนี้ 190e ก็จะแบนๆอย่างนี้ S Class ก็อย่างนี้ อันนี้คือเขามาแบบเป็นสามเหลี่ยมอันแรกนะฮะ ต้องบอกว่า แปลกตามาก อันนี้นี่ต้องผมอยู่สมัยประถมเลยนะ สมัยประถมนะครับ เรียกว่าดีใจที่ยังได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะ เรามาดูว่าช่องบริการที่ 2ทำอะไรกันบ้างนะฮะ ติดตั้ง KW นะฮะ กับรถ BMW X5 นะครับ โห ต้องบอกว่า ล้อเขาเท่มากเลย แต่ว่าไม่ได้ล้อนี้ไม่ใช่ของเรา นั่นเป็นล้อ BM เดิมหรือเปล่า ช่างเราก็กำลังบรรเลงอยู่ ผมพาคุณดูนี่ดีกว่า สุดยอดของสุดยอด นะฮะ ถามว่าที่ Full Function ทำอะไรได้บ้าง นี่ฮะ Service Carrera GT ครับ เป็นไง มา ไม่ค่อยได้เห็นนะ เครื่องยนต์นะฮะ Carrera GT นะครับ V10 นะฮะอันนี้เป็นเครื่องยนต์ ออกมาแล้วนะครับ ออกมาทั้งลำเลยครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าประสานกับ Certified Carrera GT Mechanic นะครับ ที่อเมริกาอย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอนนะ เพราะว่า ต้องบอกเลยว่า อู่กระทั่ง Porsche นะฮะ ที่ประเทศอเมริกาเนี่ย จะต้องมี Certified Carrera GT Mechanic เท่านั้นนะ ถึงจะทำงานกับ Carrera GT ได้นะครับ แต่เราเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถที่แบบมีจำนวนน้อยเนาะมีแค่ไม่กี่คัน คุณมาดูดิเฮ้ยโครงนี้มันเป็นคาร์บอนเลยนะ นี่คือแชสซีรถแบบ
นี่คือไม่ได้แต่ง
เป็นคาร์บอนนะ ไม่ใช่ นี่รถเดิมๆเลย นะ ทั้งหมดนี่เพื่อ ปั๊มติ๊กตัวเดียว ต้องบอกเลย ทั้งหมดนี้เพื่อปั๊มติ๊กตัวเดียวนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรถน้องชายของผมนะฮะไม่รู้เป็นอะไรอ๋อรออะไรอยู่รออะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะเวทดอร์ผมว่านะ คือดูซ่อมรถไปเนี่ย ก็เท่านั้น เดี๋ยวผมพาไปดูสิ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยดีกว่านะครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยเนี่ยก็คือนี่ผมพามาดู เวลาผมไปที่ต่างประเทศคนบอกเอ้ยโอ้โหอย่างนี้กูดดี้ไม่ทำงานเลยไม่ใช่ฮะ ผมนะ สั่งล้อแม็กมาเป็นตัวอย่างโชว์นะฮะ ตอนนี้คือเรียกว่าเปลี่ยนคอลเลกชันแล้ว ผมขอเรียก setup นี้นะครับว่า Fifty Shades of Gold นี่เป็นไง คุณมาดู นี่คือเป็นล้อซีรีส์ใหม่ๆนะครับ ที่โชว์ศักยภาพในการ เขาเรียกว่าศักยภาพในการ engineer นะครับของ Full Function ในวันนี้ เริ่มต้นจากชิ้นไหนก่อนดี เริ่มจากอันนี้นะฮะ มาดูดีไซน์ก่อนนะ นี่คุณเข้ามาใกล้ เห็นไง โอ้โหเฮ้ย
สองชั้นเหรอ
อย่างกับเล่นมายากลนะอันนี้เจาะรูนะครับเพื่อการลดน้ำหนักนะฮะอันนี้ก็พูดตรงๆว่าดีไซน์ก็จะคล้ายๆนะฮะละไม้คล้ายๆกับ BBS นะตัว FIR สีนะเป็นสีทองนะครับเขาเรียกว่าทองเฉดหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าของเรามันมีหลายเฉดมากนะครับแต่เดี๋ยวจะมี reference ให้คือที่เอาทองทองมาให้ดูหลายๆอันเนี่ยลูกค้าเนี่ยนะครับเวลาอยากได้รถสีทองจะได้มาดูแล้วก็เปรียบเทียบว่าจริงๆตัวเองเนี่ยเราชอบทองแบบไหนนะครับจะบอกเลยว่าจริงๆสีบางสีเนี่ยคือเหมือนกันแต่ว่าพอลงแลกเกอร์นะหรือว่าผิวเนี่ยให้มันเป็นสีเงาปุ๊บสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับมันจะมีหลายเฉดหลายแบบหลายมิติมากนะค่อยๆดูกันไปนะฮะอันนี้ก็เป็นการโชว์การเจาะรูอีกเช่นกันนะฮะอันนี้เป็นขอเรียกว่าสีทอง Ferrari แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นเฉดเดียวกับล้อ Ferrari เวลา config มาได้สีทองนะครับอันนี้ก็หนักเหมือนกันนะเจาะเยอะเหมือนกันนะ เป็นไงเห็นไหม นี่นะฮะ ลายนี้ก็เรียกว่าละไม้คล้ายๆ คล้ายเยอะเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นลายเดียวกับนี่เลย GT3 RS นะฮะตัวใหม่นะครับ GT3 RS ตัวใหม่นะก็ เป็น lightweight เหมือนกันนะครับสีเป็นสีทอง Ferrari นะ Center Lock นะครับ ผมข้ามอันนี้ก่อนได้ไหม ได้ไหมอันนี้พี่พูดได้ไหมไม่ให้ข้ามใช่ไหมอ่ะไม่ข้ามกันเอาอันนี้ก่อน อันนี้เนี่ยเมื่อกี้อยากขอข้ามไปเพราะว่า detail มันเยอะเหลือเกินนะครับ detail มันเยอะเหลือเกินต้องบอกว่า เอาลงมาเลยไหม
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
มาดูฮะดีไซน์นะครับอันนี้เนี่ยคือก็เป็นสไตล์เหมือนแบบ Aero Disc ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณดูไปในมิติที่ลึกๆเห็นไหมดูคุณดูนิ้วผม เห็นไง ตรงนี้ก็เป็นร่องนะฮะ คือเจาะแล้วเจาะอีกนะ ตรงนี้ก็เจาะเหมือนกันนะครับเจาะไปเรื่อยคือต้องบอกว่าตอนนี้ ล้อเนี่ยนะครับมีกัน คือต้องพูดตรงๆแหละว่านอกจากสงครามจีนนะครับจะทำให้ EV บ้านเราสั่นสะเทือนแล้ว ก็ยังมีสงครามของพวกล้อด้วยเช่นกันนะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เครื่อง CNC นะครับเขาก็ ที่จีนเขาก็เริ่มผลิตล้อแบบสไตล์แบบนี้กันเยอะแล้วนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าลายนี้อาจจะทำได้ลายนี้อาจจะทำได้นะฮะ แต่ลายนี้ทำไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า อันนี้ต้องใช้เครื่องแบบระดับแบบ5แกนนะ5แกนคือปกติเนี่ยล้อเนี่ยคุณก็สั่งอันนี้มาใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่า material นะครับก็มีหลายเกรดไม่ได้บอกว่าของจีนเนี่ยไม่ดีเสมอไปนะแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยมันจะใช้ material ที่ถูกกว่านะครับของเราเป็นอลูมิเนียมบล็อกอเมริกานะฮะ แล้วก็ตัดที่อเมริกานะครับคือปกติเนี่ยตัดล้อนี่ก็จะมีแกนออกมาอย่างนี้ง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 ี้ ใช่ไหม ถามว่าทำพวกนี้ได้หมดแต่ว่าเฮ้ยแล้วจะไปอย่างนี้ยังไง ฉะนั้นมันต้องมีอีกแกนหนึ่ง อย่างนี้ขึ้นมา ใช่ไหมเพื่อให้นี่ลงไป ยากมากต้องบอกว่านี้คือยากมากนะครับเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า ล้อเนี่ยนะครับถ้าต้องโชว์ step ขนาดนี้นะฮะไม่ง่ายไม่ง่าย ผมเรียกว่า ท้าให้คุณลองใครที่แบบว่า คิดว่าตัวเองจะตัดล้อจากจีนแล้วจะสู้แบบ Full Function ก็ รบกวน นะฮะเปิด WeChat แล้วก็โทรหา agent คุณนะฮะผมท้าให้คุณตัดแบบนี้นะฮะไม่มีทางนะครับไม่มีทางนะเพราะผมมั่นใจมากว่าลายนี้นี่คือตอนนี้นี่คือโหดนะครับ ผมเอากลับไปเก็บก่อน มึงต้องไปตัดต่อให้มันดูเบาๆหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่าล้อหนักเอ้ยแต่มันอันนี้มันหนักอยู่แล้วล้อโชว์ผมเนี่ยตัดมาหน้ากว้าง12นิ้วครึ่งหมดนะครับ ไม่มีมาตัดแบบโอ๊ย8นิ้วไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เราคือใหญ่เลยของจริงเลยแล้วต้องบอกว่า น้ำหนักก็เบานะฮะเบากว่าล้อเดิมคุณแล้วกันเบากว่าล้อจีนมึงด้วยนี่ <laughs> ก็เดี๋ยวนี้เขาแบบหูยอะไรอะไรเขาก็ล้อ forged ล้อ forged กันหมดเลยอะครับล้อ forged มาขายกันแบบ 6-7 หมื่นอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ มันก็ forged หมดแหละแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับวัสดุเกรดก็จะต่างกันนะครับการ finishing งานการตัดดีไซน์ก็จะต่างกันนะฮะอันนี้เป็นลายที่ผมนำเสนอเลย ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า เราเนี่ยมีล้อที่ออกแบบเองเลย ออกแบบเองตั้งแต่ original เลยนะขนาดคันข้างนอกเห็นไหมแวบๆเนี่ยสีชมพูนะเห็นไหม นี่เลยเป็นล้อที่เราออกแบบเองเลย นะ ล้อ6ก้านที่เราออกแบบเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ย เนี่ย ที่ผมออกแบบเอง <laughs> แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า FF37 นะครับ ไม่คุ้นเลยไม่คุ้นเลยต้องบอกว่ามันก็คือลายเดียวกับ TE37 นั่นแหละนะครับแต่ว่าถามว่าเฮ้ยพี่กูดี้ทำไมถึงไม่ซื้อล้อ TE37 มาใช้นะครับ TE37 ผมก็มีนะมีเยอะแล้วผมเป็นต้องบอกว่าผมเป็น FC TE37 ตัวจริงนะครับแต่ต้องบอกว่าเนื่องจากว่า TE37 เนี่ย จาก Volk Racing เนี่ย มันมีหลายๆ fitment ที่ไม่ค่อยโอเคนะครับกับรถหลายๆรุ่นนะฮะต้องมาแปลงดุมแปลง hub นะฮะหรือใส่ spacer บ้างนะครับเนื่องจากความชอบแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่โควิด ก็เลก็ไม่สั่งตัดไม่รับล้อไม่ทำอะไรเลยก็จะเป็นช่วงที่ขาดตอนนะครับถามว่าผมมาทำล้ออย่างนี้ต้องบอกตรงว่าแพงกว่าผมไปซื้อ Volk Racing อีกนะเบากว่าด้วย แล้วผมก็จะบอกด้วยว่าล้อของเรจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็น Forged CNC cut นะมันเป็น Flow Form นะครับคือเป็น forged เหมือนกันแต่เป็น forged แบบคนละแบบกันนะครับถามว่าเป็นวัสดุ forged เหมือนกันใช่ไหมต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับแต่ว่าวัสดุของญี่ปุ่นเขาก็ดีเหมือนกันนะฮะน้ำหนักเขาก็จะเบาเหมือนกันแต่ว่าวิธีการผลิตมันต่างกันนะครับเหตุผลที่ผมชอบทรงนี้เพราะว่า มันคลาสสิกนะอมตะนะครับแล้วเราก็ ไม่ได้คิดจะไปบอกใครเขาหรอกว่าเราเป็นคนคิดขึ้นมาเอง นะฮะเพราะคงไม่มีใครเชื่อ <laughs> ก็เลยตั้งชื่อ salute ให้กับ TE37 โดยการตั้งชื่อรุ่นนี้ว่าเป็น FF37 แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับสำหรับของเรานะฮะ แน่นอน ว่า อันนี้เนี่ยคันนี้เป็นดีไซน์ของผมแล้วนะครับ อันนี้คือ FF37 Lightweight Edition นะฮะ คือมีการเจาะรู เห็นไหม นี่ผมลองผมลดน้ำหนักนะฮะ คือถ้าเราจะทำ TE37 ให้มันเบาขึ้น มันต้องเป็นท่านี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ดูแบบค่อนข้างจะ futuristic พอสมควรเหมือนกันนะฮะ ที่ต้องลองเอามาใส่รถสักคันหนึ่งดูนะฮะว่าแบบมันพอมันอยู่บนรถแล้วมันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหน อันนี้มากับสี ที่เราเรียกว่า Champagne Gold นะครับ หรือเราใช้รหัส FF Gold นะฮะซึ่งจริงๆแล้ว อยู่เงี้ยมันจะดูไม่ค่อยทองเท่าไหร่ใช่ไหมที่คุณเห็นว่ามันทองเนี่ย เพราะว่ามันฉากหลังมันสีดำ แต่ว่าถ้ามันมาอยู่กับรถเนี่ยจริงๆมันคือสีเดียวกับอันนี้นะ ผมต้องบอกเลยว่า ถ้าจะคุยเรื่องสีทองกับผมเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าผมเนี่ย master เรื่องสีทองที่สุดนะฮะเกี่ยวกับสีทองของล้อรถนะฮะหลายๆคนจะแบบอุ้ย Porsche ทองทองทอง Porsche นี่มี3เฉดนะ3เฉดนะครับ1คืออันนี้1คืออันนี้นะ1คืออันนี้2คืออันนี้แต่ละอันเนี่ยเรามีโค้ดสีหมดนะครับแต่ผมไม่บอกคุณหรอกเดี๋ยวคุณรู้ว่าคุณก็ไปให้ร้านอื่นพ่นให้ผมไม่บอกคุณอยากได้คุณมาสั่งที่นี่
แล้วสามอ่ะ
3มันจะเป็นทองแบบเหลืองๆนี้หน่อย แต่ว่าผมไม่ได้ทำตัวอย่างไว้มีตัวเป็นตัวอย่างแบบอันเล็กนะครับสำหรับใครที่เรื่องล้อเนี่ยอยากจะให้ taste มัน ทองมันได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าปรึกษาผมได้นะฮะเรื่องสีทองเนี่ยผมถนัดมาก อันนี้นะครับก็จะสี bright ๆหน่อย อันนี้คือสีทองของ BMW นะสีทอง BMW ตัว M4 ไหม M4 หรือ M2 ที่มันเป็นสีแบบล้อทองทองอ่อนๆแบบ CS อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือโค้ดสีประมาณนี้ แล้วก็ โอ้โหลายก็สุดอีกแล้วนะฮะคุณดูดิเจาะรูเซาะร่องนู่นนี่นั่น แล้วก็อันนี้เป็นดีไซน์แบบ 2 ชิ้นนะครับ สีนี้กับสีนี้ พื้นฐานสีคือเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นสีด้าน อันนี้เป็นสีเงา
ไม่ยัง
มันก็เลยแบบเป็น2เฉดนะ งงอีกงงอีก ผมบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่คือหลงใหลในสีทอง แล้วก็เจาะลึกเข้าไปถึงประเด็นว่าเฮ้ยทองแบบไหนมันถึงจะยังไงได้มันถึงจะสวย อย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยอันเนี้ยสีเนี้ยผมจะบอกให้ว่าถ้ารถเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับสีดำเนี่ยคุณจะมองผ่านๆนึกว่ามันเป็นสีเงินนะแต่จริงๆมันเป็นสีทอง เพราะว่าพอมันอยู่กับรถสีดำมันเลยทำให้มีแบบเฉดเหลืองโผล่ขึ้นมาบ้าง แต่อันนี้ถ้าเกิดไปอยู่กับรถสีเฉดแปลกๆหน่อยเข้มๆหน่อยนี้มองแล้วเป็น silver ไปเลยนะครับลายต่อไป อันนี้ VIP สไตล์หน่อยดูไบ bling bling นะ อันนี้คือโคตรอยากใส่โรลส์รอยเลยพูดจริงสวยมาก เอางี้อันนี้เลยนะลายนี้เลยนะ ใครมีรถแบบ Bentayga Rolls Royce Urus SUV ใหญ่ๆซีดานดุๆนะฮะ ขอให้เลี้ยวเข้ามาถ้าคุณชอบลายนี้ผมมีแบบดีลพิเศษให้เลย ซื้อ 2 แถม 1 ซื้อ 2 ล้อ แถม 1 ล้อ
ขาด
ซื้อ 2 ล้อแถม 1 ล้อ คุณจะได้ไป 3 ล้อพอดี แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องซื้ออีกล้อหนึ่ง งงชิบหายเลยผมว่าจะอะไรวะเนี่ย ไม่มีดีลพิเศษให้จริงอยากตัดอันนี้มากครับคุณโอ้โหคุณดูรายละเอียดงานสิคือเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ต้องเรียกว่า เป็นการโชว์ statement นะฮะว่ากูไม่จีนนะเว้ยนะครับอันนี้คือกูไม่จีนนะเว้ยนะให้พวกมึงรู้ว่ามันคนละแบบนะของจีนคือไม่มีของดีแล้วกันนะแต่ว่าหลักๆที่เห็นกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะแบบว่า quality งานอาจจะยังไม่ใช่นะครับอาจจะยังไม่ใช่นะ อันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ของเราเหมือนกันนะครับ ก็คือ FF37 อีกแล้วแต่อันนี้เขาเรียกว่า FF3702 ก็คือสำหรับคนชอบดีไซน์แบบว่า 2 ชิ้นนะฮะล้อ 2 ชิ้นนะฮะแล้วก็เอาก้านแบบลายแบบ PE นะฮะอันนี้ก็ข้างในก็จะเป็นก้านนี้เขาเรียกว่าสีแบบ semi gloss นะครับแล้วก็เป็น brush finish นะฮะก็จะดูด้านๆมีรอยเส้นๆหน่อยนะฮะแล้วก็ด้านนอกเนี่ยจริงๆก็เป็นสีเดียวกันแต่ว่าลงเป็นสีเงานะครับวัสดุเป็นสแตนเลสก็จะได้อีกลุคนึงเลยตอนนี้ต้องบอกว่าล้อเนี่ยเราแบบ กำลังเดินแรงมากนะครับใคร ผมถามดีกว่าถามทางบ้านว่าไอ้ล้อเนี้ย ต้องไปใส่รถอะไรวะ จริงๆมีลูกค้าสั่งตัดไปแล้วนะแต่ยังไม่บอกว่ารถอะไรแต่ว่าผมอยากจะใส่ชุดหนึ่งใส่รถของเราเองสักคันหนึ่งนะครับ ให้พิมพ์เข้ามาหน่อยว่าล้ออะไรนี้ มันเหมาะกับรถรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะตัดมาใส่ทั้งหนึ่งคันขายล้อซะนานเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแวะเวียนเข้ามาดูกันก่อนนะครับเกี่ยวเรื่องคุณภาพของล้อและคุณภาพของสีนะครับแล้วก็เรื่องของ fitment ใช่ไหมอันนี้สำคัญเนี่ยคุณดู fitment ทำไมผมถึงไม่ไปซื้อ Volk Racing เพราะมันไม่มีแบบนี้มันไม่มีแบบนี้ นะมันไม่ได้แบบนี้แบบนี้คืออย่างนี้คืออะไร ขับไม่ได้ ขูดเลย ได้ขับได้แต่คือแบบแต่ถ้าโดดก็ฟิตนิดนึง คือเป็นฟิตที่แบบ ฟิตแบบ อย่างนี้ คือแบบ แค่นี้แค่นี้ไม่ถึงกับครากคือแบบ
พอเสียว
พอเสียวเพราะว่าความสวยมันจะต้องสวนทางกับความสะดวกสบายเสมอนะครับเดี๋ยวดูล้อหน้าคุณดูล้อหน้าเป็นไง อันนี้คือ พอจะเลี้ยวกลับรถที่ก็ต้องแบบอย่า ตอนนี้เอ้ยอย่าสุดนะอย่าสุดนะอย่างนี้นิดนึงฮะมันถึงจะได้ feel รถซิ่งนะครับก็อย่างที่บอกว่าเรื่อง fitment ของล้อนะครับเข้ามาคุยกันก่อนเอารถเข้ามาแล้วก็มาทาบสีดูนะจะได้ความสนุกสนานไปด้วยนะครับว่ารถคุณสีนี้เหมาะกับสีนั้นไหมนะฮะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดใส่ล้ออะไรไปปุ๊บแล้วคุณแบบไม่เหมาะ แต่คุณชอบล้อสีนี้อ่ะก็ไม่ยากก็เลี้ยวไป wrap ต่อเลยนะฮะ เป็นไงขายของขายได้ไหม นี่กลับมาดูใช้เงินไปเยอะนะตอนไปต่างประเทศกลับมาขายของอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะก็รถในหมดทั้งหมดในนี้นะฮะมีราคานะครับแวะเวียนเข้ามานะฮะอยากซื้อคันไหนก็ลองคันนี้ไม่ขายนี่มาเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้นี่คือสุดยอดเลยนะฮะพาชมหน่อยนะฮะ675 LT นะครับต้องบอกว่า คันนี้นี่แรยิ่งกว่า 765 LT เพราะว่ามีน้อยกว่า100กว่าคันนะครับ โหกันชนเป็นแบบคาร์บอนแบบ ตอนนี้นี่เราต้องบอกว่าเรานี่เป็นเรียกว่าศูนย์รวมของแมคลาเรนแล้วนะ คือแมคลาเรนแจ๋วๆนี่นะฮะแวะเวียนเข้ามาให้ service ให้มาดูแลกันอยู่เรื่อยๆนะฮะคันนี้เป็น convertible ด้วยแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหกันชนนี่เป็นแบบเป็นคาร์บอนหมดเลยนะฮะสวยมากนะครับอันนี้รถ นะนี่รถพี่ชายสุดที่รักเลย เห็นแล้ว H Drive นะครับ H Drive อาหงนะฮะ ก็มาให้เราดูแลฝากบริการนะครับ นี่แปลว่ารถคันนี้แมคลาเรนอันนี้นี่ถอดช่วงล่างระบบ multi-link แล้วใส่ H Drive ไปแล้วแน่เลย นะไม่น่าโหลดซะสวยเชียว มึงก็ไม่เบรกเลย สวยสวยสวยแต่คันนี้ fitment ก็โอเคนะสวยงามนะครับอ่ะใครสนใจนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปวิ่งงานนี้กับเขาด้วยดีกว่าผมก็ฝากโปรโมทงานน้องชายหน่อยนะครับ Underground Racing นะฮะจัดโดยน้อง Earth M-Tech นะครับเดี๋ยวจะมี supercar มาวิ่งกันนู่นนี่มีรถยุโรปมาวิ่งกันเยอะแยะแล้วก็เห็นเขาทำรถมาวิ่งเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าแมคลาเรนน้องก็เดี๋ยวเรามีของเราไปร่วมด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะฝากโปรโมทงานเขาด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกับ Full Function ไปร่วมงานด้วยแน่นอนนะครับแล้วก็ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นงานแรกที่จะได้เห็นแบบว่ารถแบบ supercar โมโมอ่ะนะทำกันเยอะๆนะครับมาวิ่งกันนะฮะแล้วก็พวก Audi TT ของเราตอนนี้ก็แรงเหมือนกันนะเห็นของคนไทยนะครับก็วิ่งวิ่ง9แล้วนะครับแล้วก็อยากดูที่อยากดูก็จะเป็นพวก BM นะเครื่องแบบทำพวกโบเดี่ยวอะไรพวกนี้นะครับจริงๆจริงๆเราก็อยากจะทำไปวิ่งกับเขาเหมือนกันนะแต่ว่า คือตอนนี้ขาดอยู่นิดเดียวเลยนิดเดียวจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอขึ้นเลขบัญชีไว้ด้านล่างเลยนะฮะ ขาดสนับสนุนซื้อยางให้หน่อยได้ไหม ถ้าซื้อยางให้ นะ ผมบอกเลยคันนี้ผมก็เอาเห็นเลขตัวเดียวได้เหมือนกันนะครับถ้าได้รับเงินยอดบริจาคจากทุกๆคนนะครับเอาแค่นิดหน่อยพอเอาแค่นิดเดียวนิดเดียวพอเดี๋ยวขึ้นเลขบัญชีไว้เลยนะครับถ้าถึง9ล้านปุ๊บเดี๋ยวผมทำเลย เอานิดเดียวพอ นะเอาไม่เยอะฝากด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเห็น <laughs> นี่ Full Function ไปวิ่งกับงาน Underground Racing นะครับวันนี้ลาไปก่อนทุกท่านสวัสดีครับ